มาดูกันต่อนะคะกับนางเอกวิกหมอชิดนะคะ ที่หลายคนคิดถึงตอนนี้เขาตัดผมสั้นแล้วนะ น้องพิ้งค์พลอยนั่นเองค่ะ มาเผยความรู้สึกนะคะ จากการที่ถ่ายทำละครเรื่องกุหลาบเล่นไฟบอกเลยนะคะว่า feedback ดีที่สำคัญตอนนี้เขาผันตัวไปเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะคะ แล้วก็เราไปเจอในงาน ห้าสิบแปด ปีช่องเจ็ดเนาะช่วงนี้ก็อย่างที่ทราบมีศิลปินดาราหลายคนเนี่ยเขาหมดสัญญาแล้วก็ bye bye ไป แต่ว่าน้องพิ้งค์พลอยปภาวดี ยืนยันนะคะ ยังอยู่กับช่องเจ็ดสีทีวีพวกคุณยาวไปเลยละค่ะ
ใช่ นุ่งขาวห่มขาววันนี้ได้รับพรดีๆแต่เช้าเลยก้าวเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบแปด แล้วช่อง เจ็ด เอช ดี ซื้อหวย
อุ๊ย
<laughs>
เป็นคนเป็นคนตรงๆ กี่ใบแล้ว
เขาบอกเขาจริงๆต้องตามนะคะ
อ่า
คือไม่ออกงวดนี้คือต้องตามอีก สองสาม งวด
อ่า
เดี๋ยวไปบอกแม่ก่อนหนูไม่ค่อยได้ซื้อหรอก
อ่า
แม่น่าจะไม่พลาด คือเนี่ยแหละค่ะไม่อยากไม่อยากเป็นคนทำงานอยากเป็นคนรวย <laughs> ก็มีถ่ายทำจบไปแล้วฮะกุหลาบเล่นไฟแล้วก็เมืองแก้วครับผมฝากรอติดตามด้วย
เออ
สุดๆจริงๆอยากดูเรื่องนี้มาก
เออ
คิดว่าทุกคนอยากดูเหมือนกัน เพราะว่าคนอาจจะเคยดูเวอร์ชั่นที่แล้วไปแล้ว แต่ว่าเวอร์ชันนี้รับรองเลยค่ะว่าไม่เหมือนเวอร์ชั่นเดิมแน่นอน คือสนุกแน่นอนอ่ะ เพราะว่าตอนถ่ายทำรู้สึกมันมาก ทุกคนพงเพื่อนไม่สนฉันจะตีกับเพื่อน
เออ
แม่เพื่อนฉันก็ตี
เออ <laughs>
<laughs> ใช่ค่ะ
เราจะเป็นเพื่อนกันกี่โมงดี
ใช่ เป็นเพื่อนกันแป๊บหนึ่งแล้วก็ตีกัน ใช่ สนุกมาก แล้วพอแบบว่าจบจบเอ่อถ่ายละครไปอย่างเงี้ยค่ะ คิดถึงสาวๆ คือเหมือนแบบว่าพออยู่ด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีเข้าซีนด้วยกันตลอดเงี้ย สาวๆความสาวๆอะเนาะ คือเจอกันแล้วเราชอบเมาท์มอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกคิดถึงบรรยากาศที่กองเหมือนกันค่ะ ใช่ ก็จริงๆก็คุยกับปูเป้อยู่ค่ะ ใช่ คือเรื่องนี้ได้เล่นกับน้องปูเป้ด้วย ก็ดีใจมาก กับคุณจีนก็ได้ร่วมงานในเรื่องนี้ค่ะ ใช่ ก็มีทักทายกันค่ะ ตามแบบโซเชียล ปีนี้ก็เป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งนะคะ เราก็ได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะมากเลยในปีนี้ ก็อะไรที่ไม่อยากได้ทำก็ได้ทำในปีนี้ด้วย
มีสิ่งที่ไม่อยากทำและได้ทำด้วยเหรอ
ถูกต้อง ให้ถ่าย ก็มีแบบเอ่อละครที่ได้เล่นบทในกุหลาบเล่นไฟด้วยค่ะ แบบว่าพลิกบทบาทร้ายด้วย แล้วก็ได้ตัดผม ใช่ค่ะ ปีนี้ได้ตัดผม ใช่ ผมสั้น ใช่ ก็เป็นสิ่งที่อยากทำมานานแล้วไม่ได้ทำค่ะ ใช่ ไม่ได้อยากทำแล้วได้ทำ
เออ
YouTube จับพลัดจับผลูแล้วอยู่ดีๆได้ทำเลย ได้ต้องยกความดีความชอบให้น้องปูเป้อีกแล้ว ใช่ น้องขยันขยอหนูตั้งหลายปีแล้วแบบพี่ทำเถอะพี่ทำเถอะก็เลยว่าไม่รู้จะทำยังไงน้องมาไปซื้อกล้องเลย
เออ
ก็เลยนั่นแหละ <laughs> สิ่งที่ไม่ได้อยากจะทำก็เลยต้องได้ทำเพราะมันมีกล้องแล้วก็เลยแบบไม่อยากให้เสียดายตังค์ก็เลยต้องถ่าย ไม่ได้อยากไปทำจริงๆไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะคะ แต่ว่ากลัวไม่มีเวลาให้แบบกับสิ่งที่เราจะตั้งใจทำจริงๆค่ะ เพราะว่าเวลาทำอะไรอยากมีเวลาให้แบบเต็มที่พอไม่ได้มีเวลาให้เต็มที่จะกลัวว่าทำออกมาไม่ได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ แต่ก็อ่ะทำออกมาแล้วก็สนุกดีค่ะ ใช่ แต่ก็อยากมีเวลาให้เขาเยอะๆ คือเพิ่งรู้ว่าตัดต่อสนุกดี คือบางคนอาจจะแบบว่าเหนื่อยใช่ไหม แต่ว่ารู้สึกว่าพอเราได้ไป recheck แล้วก็ได้ตัดต่ออะไรเงี้ย แล้วก็ได้เห็น moment ตอนนั้น ซึ่งมันแบบว่าเออ มันก็สนุกดีนะ แบบเห็น react ของแต่ละคนอะไรเงี้ยค่ะ ก็สนุกดีเพลินดีค่ะตรงนั้นถ่ายเองตอนต่อเอง <laughs> เหนื่อยนะ
เอาเวลาที่ไหน
คือถ้าช้าเห็นไหมเราเวลาที่ไหนคะถึงช้าหน่อยก็รอหน่อยนะคะ เพราะว่ามันต้องเช็คอะแล้วคือพุทธไม่ได้ถ่ายแบบเดียวไงถ่ายเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ย ก็ต้องเช็คแล้วค่อยๆไล่เช็คแล้วก็ต้องมาเรียงอีกนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยให้มันสนุกไปอีกใช่
ต้องบอกว่าเป็นนางเอกดังนะคะ ที่มีแฟนคลับเยอะแล้วก็น่ารักนิสัยดีด้วยนะคะเอาใจช่วยทุกเรื่องเลยละค่ะ